Double A เสนอขายหุ้นกู้ สามพัน ล้าน สำรอง สองพัน ล้าน ดอกเบี้ย สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เรตติ้ง Triple B Stable บริษัท Double A หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชน เตรียมออกหุ้นกู้ระดมทุนครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกัน มูลค่าเสนอขาย สามพัน ล้านบาท และสำรอง สองพัน ล้านบาท เพื่อชำระหุ้นกู้ก่อนครบกำหนด และเป็นเงินทุนหมุนเวียนในกิจการ โดยหุ้นกู้ที่เสนอขายจะแบ่งเป็น สอง ชุด ชุดที่ หนึ่ง อายุ สี่ ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชุดที่ สอง อายุ ห้า ปี สาม เดือน อัตราดอกเบี้ยคงที่ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยหุ้นกู้ทั้งสองชุดจะจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน กำหนดเปิดให้จองซื้อระหว่างวันที่ ห้า ถึง แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สำคัญหุ้นกู้ของ Double A ได้รับการปรับอันดับความน่าเชื่อถือโดย Tris Rating จาก Triple B Minus Stable เป็น Triple B Stable ซึ่งสวนทางกับหลายบริษัทที่ถูกปรับลดอันดับเครดิตลงในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า สะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของฐานะการเงินและผลการดำเนินงานของ Double A รวมถึงความทนทานและการฟื้นตัวของธุรกิจหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนื่องจากกระดาษสำนักงานถือเป็นหนึ่งใน supply ที่ขาดไม่ได้สำหรับทุกธุรกิจ Double A เป็นผู้นำในอุตสาหกรรมผลิตกระดาษสำนักงานของประเทศไทย โดยดำเนินธุรกิจแบบครบวงจร ทั้งผลิตเยื่อกระดาษและกระดาษ มีผลการดำเนินงาน สาม ปีย้อนหลังดังนี้ กำไรก่อนดอกเบี้ย ภาษี ค่าเสื่อมราคา และค่าตัดจำหน่าย หรือ อี บิทด้า สามพันเจ็ดร้อยสิบสอง ล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้าพันสองร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ห้าพันสามร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากข้อมูลข้างต้นแสดงให้เห็นว่า Double A มีความสามารถในการทำกำไรที่สูงขึ้น ซึ่งเกิดจากการปรับปรุงประสิทธิภาพการดำเนินงาน เพื่อลดต้นทุนและค่าใช้จ่ายทางธุรกิจ นอกจากนี้เมื่อเร็วๆนี้ Double A ยังได้ขยายธุรกิจไปสู่อุตสาหกรรมกระดาษบรรจุภัณฑ์ ซึ่งเป็นแหล่งรายได้ใหม่ที่มีศักยภาพการเติบโตในอนาคต และจะช่วยบริษัทกระจายความเสี่ยงจากการมีธุรกิจที่หลากหลายมากขึ้น และโรงงานผลิตของ Double A มีการนำกระดาษที่ใช้แล้วส่วนหนึ่งมาผสมกับเยื่อกระดาษคุณภาพสูง เพื่อผลิตเป็นกระดาษบรรจุภัณฑ์เกรดพรีเมียมจำหน่าย บริษัทจึงสามารถผลิตกระดาษบรรจุภัณฑ์ในราคาที่แข่งขันกับคู่แข่งในตลาดได้ ทั้งนี้ Tris Rating คาดการณ์ว่าทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม Double A จะมีรายได้จากการดำเนินงานรวมประมาณ สองหมื่น ล้านบาท ซึ่งบริษัทได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เพียงเล็กน้อย และคาดว่าจะฟื้นตัวมาเป็นระดับปกติได้ในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ คำเตือน โปรดทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดศึกษาข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนตัดสินใจลงทุน